ค่อยตำค่อยทำกับข้าว
เออ เออ เออ
พอกลับมาถึงนะคะ ลุงพลก็มาถึงแล้วนะคะลุงก็มาช่วง
เออ ที่ค่อยตำนี่ไม่มีใครไปดูค่อยเลย
บ่ายที่เราออกไปทานข้าว
ไม่ว่าจะตำส้มตำไม่ว่าจะทำกับข้าว
ไม่ว่าไม่ว่าจะ
อร่อยแค่ไหนก็ไม่มีใครถ่าย
เออ ไม่ว่าจะสวไม่ว่าจะวัยรุ่น
ลุงพลสวัสดีค่ะ
เออ
ไม่มีใครไปนั่งดูเลย
โอ้ยรอลุง
เออ
พอทีนี้น้องวิวกับน้อง
น้องปิงปอง
ปิงปองตำไปนั่งลุม
เออ ลุมกันเลย มีแต่หนุ่มๆ
โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะ
แม่ปากไม่เว้นแม้แต่ผู้เฒ่า
เออ
วันนี้ลุงก็
นี่ครับผมอ่าอันนี้ก็นะครับ
ทำชุด ในธีมนี้นะคะ
แม้แต่ ลุง
เออ
ว่าจะ
เสื้อสีขาวเขียวนะคะกำลังกินขนมอยู่
แล้วแล้วรอทำ ทำ
ไม่
ไม่มีเออ
พันฟ้าแปดไปแล้วโอ้โห ไงกุ๊ก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่แมสก่อน ลุงพันธุ์
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อื้อหือ
โอ้ย
แล้วแล้วต้องให้ตัดออกวะนี่
วิวเอ้ย วิวไม่ต้องตัด
โอ้ไม่ต้องตัดนะนะอ่ะโอเค
เออตำบักฮุง
คลิปนี้เป็นพยาน
ท่านพาตามมาหุ้งอยู่เร็วๆ
เร็วๆว่าแซ่บกับสิว่าแซ่บ
สั่งพงแล้วไปเว่านั่นเมื่อกี้นี่
ว่าบ่แซ่บก็สิว่าแซ่บว่าซั่นรุ่นนี้ต
สั่งพงนั่นเว้าก็จิบไว้เมื่อกี้นี่
โอ้สั่งว่องมาสิ
เจ้าว่าบ่พ่อ
กระติบก่อนจะไปนั่งหัน
เออสั่งพ่องเหรอเปล่า
ตำ บ่แซ่บบ่แซ่บ
เออ
รุ่นนี้ตำ
ไปนั่งไปนั่งคุยแล้วก่อกำแพงสูงขึ้นนี่บ่คณะเพิ่นว่า
แม่มาต่อยตำน่ะ เขาบ่ทาย
เพิ่นบัดเพิ่นสิถาม
แล้วแล้วแล้วเมียเจ้าของตามท้ายยักเทื่อป่ะ
บ่ทายบ่ทาย
ว้า
ผ่านเฮ็ดหยังกับบ่ทายหนึ่งเขากับบ่ทาย
แซ่บ เออ
แสดงว่าส่งสิกันกับเจ้าได้นี่เนาะลุงเนาะ
เออส่งซีกันนะ
เออใจตรงกัน
เออ
ใจตรงกัน
ส่งสิกันแน่นอนนี่เฮาต้องว่าน้องวิวตำหมกหุ่งแซ่บแซ่บแซ่บเพิ่นสิว่ากันนะ
โอ้ตรงว่าแซ่บเนาะ
กระทากระทาคือตำหุงนี่นะตอนนี้
เบิ่งในซองเบิ่งอีกแล้วนั่นนะ
โอ้ยแม่ค่ะตามหุงเพิ่นซองหลายเทือเลยเด้อข้อบิดแล้ว
นั่นมาตับเอาหงนั่นมา ตับเอาหงนั่นมาแท้เนาะเพิ่นมาเนาะ
เพิ่นซีมกันอยู่เฮาสิตักหน่อยหรือเฮาสิตักหลายถ้าตักหลายมันบ่หมดเด้เพิ่นสิ
อย่า
เออ
ว่าจังซี่นะ
อย่าใส่น้ำตาลหลายเลยเด้อมันสิหวาน
อ่าลุง
โอ้มาแล้วครับ มาแล้วครับ
บอกว่าอย่าใส่น้ำตาลหลายเลยเด้อมันสิหวานว่าซั่น
อ่ะ ส้มตำมาแล้วครับ ผมส้มตำมาแล้ว
อ่าน
มันหวานอยู่แล้ว
ไม่ใส่ก็อาจจะหวานก็ได
มาแล้วมาแล้ว
้
เออเพชร
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โห
เพชรตายบ่เอาเรื่องนะลุง
ปาดให้ลุงผู้เดียวสองจาน
อ่าเพิ่นบอกว่า
พร้อมเสิร์ฟ
พี่น้องเลย
เพชรตายบ่เอาเรื่องมันมา
โอ้โห
โอ้ถึงว่าทำไมกล้องเยอะจังเมื่อกี้
อ่าเพราะว่าคนสวยตามไง
โอเคครับผมสำหรับ
เมื่อ
เอา
คลิปนี้ก็
กี้
ทำแม่บันนี้เอาบวงเดอีลา
ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมได้ส้มตำเรียบร้อยแล้วนะครับผม
เอาบวงมาให้เพิ่นแม่
บวงแม่ลูก
ไทยบ้านนอกอย่าลืมซื้อฟางเลยเนาะ
ครับ
เออ
อันเพิ่นฟ้าวมานี่นะบอก
ป้ามา อืม
ก็มาถ่ายคนตำส้มตำ
จะลืมซื้อฟาง โอ้
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้
หลายพี่น้องเอ้ยผู้เฒ่าหัวใจโป้น
ก็ดีใจนะคะ มาก็เจอลุงเลยนะคะ
ลุงกิมเป็นยังไงล่ะลุงกิม
ลุงพลมาก่อน
เออบ่เคยเห็นสาวสวย
นะพร้อมบ่ตำหงน่ะ
อ๋อ
เอาเรือดำน้ำเอา
ตรงนั้น
เอาเจ้าก็กินทำไมแจงได้ส้มเพิ่นน่ะบ่แซ่บก็ต้องว่าแซ่บ
อิ่มล่ะ
นานบ่ได้กินซ้ำพี่น้องเอ้ย
กินก็แซ่บแล้ว โอ้โห
เมื่อกี้ลุงบอกว่ารอส้มตำเด้
ซ้ำนี่ก็อิ่มแล้ว
เบิดเพิ่นได้กินมะเงาะซาวฟัด
ลองหน่อยหน่อยเนาะ
อืมก็คนซื้อไปใส่บ่คือแม่ค้ามะฮุงอยู่อันอยู่ไสก่อลูก
ซื้อเขามาขายรถสำล้อ
มานอน
ตลาด
ว่านอนได้เนาะ
ตลาดวานอน
เอาเอาไปโลด
ยามมันกินมังเงาะแล้วยามนี่เนาะ
มามา
ยามเงาะ
นางพง
ป้าพ่อไปซื้อมะเงาะป้า
ไอ้ยา
เบิ่งเบิ่งเบิ่งตามมาคุงนานพักกันจองมาแล้ว
นอน อ่านี่เด้อพักกันจองพี่น้องพักกันจองมันนี่
เสิร์ฟพร้อมกับผักก้านจอง
โอ้รุ่นแม่นี่ก็ไม่อร่อยเท่าไหร่
โอ้ส้มตำ
โอ้ยข่อยขอซิ
หรอกผักกระจอง
น่าอร่อยมากนะคะก็เป็นส้มตำจากที่ป้าคำใสนะคะแม่ดานะคะเอามาจากก
มแหน่ดอกงามข่อยเจ้าน่ะ แม่นะแม่นะแก่แต่ผักยังหนุ่มๆอยู่นะ
นะ
กอกนะคะ ก็พอดีเลยตำตำให้ลุงได้กินพอดี
แม่เพิ่นแม่ผัด
นะ
เปลี่ยนรสชาติครับวันนี้เปลี่ยนรสชาติ
แม่ผัดผู้สาวเหลือหน่อยพี่น้องเอ้ย
ปกติที่นี่เราจะกินฝีมือตำส้มตำ
เดี๋ยวเรามาดู ลุงชิมส้มตำนะคะมัน
วันนี้เปลี่ยนเปลี่ยน
มันจะหวานหรือเปล่า
เชฟมาใหม่นะครับนะจากกกอก
เชฟมาใหม่อ้ออค่ะ
กัปตันก็ยังชอบกัปตันถึงกับบอก
ฮะ
หรือผมจะหาเพิ่มอีกสักสองคนดีแม่
โอ
ไม่ใช่ไม่ได้
้
เนาะ
ไม่ได้
ยระวังเด้อระวังเด้อ
ปอนเนาะ หืมใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะ
ใช่ กัปตันก็จะหาอีกสอง
คนหนึ่งถ่ายคลิปคนหนึ่งมาตำส้มตำกัปตันบอก
ไม่มีใครเข้าข้างผมเลย
นี่แหละฝากพระเจ้าไว้กับกัปตันไม่ได้เลย
อุบ ต้องอุบอุบไว้
เดี๋ยวจะเป็นเหมือนกัน
อืม ลองดูจานิงบอก
ลุงจะชิมนะคะ ว่าส้มตำหวานหรือเปล่านะคะ
มากินมา
มากินน้ำกันไหมพี่น้องมาแม่
หวานบ่หวานบ่แบบนี้
จะว่าจะว่าเบอร์นั่น
อ๋อ ลุงชวนกินส้มตำนะคะ
มาเด้
หวานบ่ลูก
อกินตำบักหุ่ง
อื
เป็นจังไหนบัดนี้
เป็นไดเป็นได
ม
หวานเจี๊ยบ
เหงื่อออกเลยไหม
ใส่
มันซาบซ่าไหมคะ
โอ้โห
อืม
ผักก็สองสองยอดนะพี่น้อง
ถามว่าเป็นจังไดงอกงอกบ่ตอบ ตำบ่มีผงชูรสมันก็สิเผ็ดแหน่หน่อย
เฮ้ย มันขาดผงนัว
เชฟเชฟของเรายืนอยู่ตรงนู้นนะ
ขาดผงนัว
FC เสื้อขาวๆ
เฮ้ย อันนี้เขาก็เอิ้นว่าบ่แซ่บอีหลีแหละพี่น้องเอ้ยบ่มีผง
เซฟเสื้อขาวๆนะคะ
อ้าว
คนตำยืนยืนรอดู
นัว
ตำตำตำมะละกอ
อยู่นะคะสีหน้าของคนชิม
เป็นตาแซ่บเด้เนาะ
ใบผงชูรสเดี๋ยวมันตำใส่เลยแหละ
อ๋อตำใบผงชูรสนั่นบอกแน่อีหนูตำใบผงชูรส
ตำผงชูรส อืม ใบผงชูรสกับอันเดียวกัน
อยู่ข้างหลัง
พวกเดียวบัดนี้
หัวหน้า
กูตำอย่างเดียว
คุ้มครองเจ้า
เดียว พกเดียว
คุ้มทรัพย์เจ้าเต็มเลย
ขุมทรัพย์ขุมทรัพย์เต็ม
เตรียมไว้เถอะน้ำมันขึ้นบ่
น้ำมันบ่มเด้
อ๋อบ่มน้ำต้องเอารถไถอยู่
ป้านไหม
บ้าน
ป้านคะน้าไหม
อืม
ซื้อ
บ่เดี๋ยวต้องป้านตัวนั้นน่ะป้านตัวนั้นน่ะดูดน้ำออกแล้วดูดน้ำมาอย่างนี้
แม่น
น้ำออก
ดูตรงไหน
หน้าบอกว่ามันแห้งอยู่นี่บ่ได้
น้ำออกก็จะดินมัน รู้จะดินมันนี่นะ
ลูกประคอน่ะเป็นพันๆเนาะ
ไปปล่อยอยุสะเลย
แล้วก็ล่วงไปครับ
มันไต่ไปไต่มานะยายนี่น้ำมันทะลุเดียวเหรอ
กินข้าวน้ำเนี่ย
มึงเขาบ่ได้ชวน
เออเออมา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 
ลุงบ่ได้ชวน
โอ้ยขอบขอบไม่ได้กินอันจานเดียวกับเหล้าขอยไปกินปนพี่
คนว่ามันเข้ม
ไปบ้าเข้มหมดลูกที่มึงรู้ว่าเข้ม
ลองเบิ้งกินข้ามใหญ่โพดเมื่อกี้นี่
เออเจ้าก็ลองกินข้าวหน่อยๆตัว
เขาให้จำหน่อย
หลายๆ กินหน่อยๆอันนี้เป็นเขาเรียกว่ากินประหยัด
ๆแม่นถูกต้อง เอาพักเข้าไปบัดนี้
เขาดี
พอดีบ่บัดนี้
อุ้ยน้ำลาย
ก็น้ำลายน้ำน้ำเนื้อผัก
อันบ่
น้ำเขาเปิดแล้ว เอาน้ำน้ำน้ำพ่อเอาน้ำมาให้เพิ่นนะ
กัดจั่วจั่วจั่วเขาดีกว่า
เอาน้ำมาให้เพิ่นกับเขาเนี่ยเพิ่นสิเข้มแห้งอะล่ะ
อ่า
แล้วเดี๋ยว
โอ้ยจังนอได้บ่โอ้ยกินกับอันนี้แซ่บเลย
มันบ่ทันได้สุกคือไฟสองนาทีหนึง
มองน้ำใหม่บ่เนี่ย
อ่าแม่นมกหน่อไม้ลุงพันธุ์จากเพิ่นเอามาแต่น้ำผู้สาวผู้ใดจิ้มเบิ่งดู
ทำไมไรอันนี้เงินแอดชิดนะครับคือแอดชิดคนแรก
เอาเลยครับผม
ผมผมอยู่
ผมอยู่
กินโลดเลย
เยอะอมๆแบบนี้แล้วเนาะ
ไม่ไรก็คือผมนะ
เห็นบอกเขาว่าอันเยอะกินข้าวนะต้มหน่อไม้นะให้มันเดือดฟุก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 แล้วตำแจ่วเลยทีนี้นะ
แต่เก่าเนาะ
อ่า
เดือดเลยบ่
แซ่บเป็นแซ่บ
กินแบบพวกผมน่ะไม่ผมมาอยู่หน้าผมมาปลูก
อืม
แมนบอก
ปลูกปลูกเป็นแค่หน้าเดี๋ยว
สุกแล้ว
รับกินเดี๋ยว
มากินข้าวน้ำเดียวพี่น้องคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะ มาให้กำลังใจเราด้วยสวัสดีค่ะใครอยู่ร้านค้าเงิน
นั่งอยู่ร้านค้าเงินอยู่นี่
อะไรเกี่ยวว่าจะถามว่าทานข้าวหรือยัง
กินแล้วค่ะ ปั้นแล้วเมื่อกี้
ไปมึงรู้ตำบักหุ่ง
น้ำค่ะ น้ำน้
เอาหม้อหนึ่งหนึ่งบอล
มื้อเช้านี่นะพี่ไทยมานะบอกหนูสิบอกพี่ไทยหวดหนึ่ง
ำมาแล้วค่ะพี่ไทย
แหม
นี่โผล่มา
งวดบางงวดบาง
มันหลดบ่สุกจักเถื่อ
อย่าฟ้าอย่าฟ้าอินเด้อกำลังอันต้มนอกอ่าอยู่
ครับ
นะพักนี่เห็นบ่ผักอม
ชะอม อืม
มันซ่า
แซ่บได้หน่อย
กินข้างเนาได้พี่น้องเอ้ย
ตำบักหุ่งเนาะ
คอยตำมือวานนี่ก็แบบนี้ละ
ฝีมือนะฮะน้องวิวนะครับกกอก
เอากัปตันไม่ชิมเหรอ ฝีมือน้องวิว
อ๋อผมอิ่มแล้วครับแม่
ถ้าถ้าดูก็อิ่มแล้วไหม
เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ย ตอนที่ทำกับข้าวตำส้มตำอยู่เนี่ย
เอชิดเอชิดรู้ไหมว่ารู้ไหมว่ากัปตันนินทาว่าไงแม่แม่
กล้องประมาณ 20 ตัวนะฮะที่ล้อมน้องวิวอยู่
คือน้ำลายเยอะไปหน่อยไหม
ดูดูเอชิดสิ
อิ่มแล้ว
ไม่ไกลจากน้องวิวเลย
เอากินท่าป่ะกินท่าป่ะ
ตอนแม่ตำนะเอชิดไม่เคยถ่ายแม่เลยนะแม่
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะมาถึงก็เจอลุงเลยนะคะ หลังจากที่เราออกไปทานก๋วยเตี๋ยวนะคะกลับเข้ามานึกว่าหนุ่มที่ไหนนะคะ ที่แท้เป็นลุงพลนะคะที่มาก่อนนะคะ แล้วก็ให้ลุงพันธุ์ไปไปซื้อฟางนะคะ จะซื้อมาทำอะไรเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวรอลุงรอลุงพลทานข้าวก่อนนะคะ เรามีกิจกรรมอะไรหรือว่ามีอะไรทำนะคะ เดี๋ยวนุกก็จะทยอยอัปเดตให้ได้ชมกันนะคะถึงจะช้าบ้างก็รอกันหน่อยนะ
เอาเก้าอี้คอยไปใส่
ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็มาเจอลุงพลนะคะลุงพลทานอะไรในช่วงบ่ายนี้นะคะ
แม่น
ไปแล้วนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ทำไมไล่บ้านเฮาเอาหรอบ่ฮะ